เฮ้ย จะรีบไปไหนอะ
ไปสปกพี่ ไปเปลี่ยนสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปกก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
อืม ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปกสี่ศูนย์หนึ่งเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปกสี่ศูนย์หนึ่งเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปกในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ หลากหลายเรื่องราวที่เป็นกระแสและน่าสนใจอยู่ในสังคมไทยมีอะไรบ้าง รับรองได้เลยค่ะ ทีมงานไม่พลาดแน่ๆ วันนี้นะคะ ทีมงานของเราเตรียมเรื่องที่อยู่ในกระแสและน่าสนใจมาฝากแล้ว ไปติดตามรับชมกันได้นะคะ ในช่วงของกระแส Insight เลยค่ะ ต้นไผ่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญที่สามารถใช้หน่อเป็นอาหาร ใช้จัดตกแต่งสวน โดยเฉพาะส่วนของไม้ไผ่ที่นำมาใช้ในงานหัตถกรรม ซึ่งไม้ไผ่เป็นไม้เนื้อแข็ง มีคุณสมบัติด้านความเหนียว น้ำหนักเบา ยืดหยุ่น และดัดโค้งงอได้ จึงได้รับความนิยมในการทำเครื่องมือเครื่องใช้หลายประเภท โดยปัจจุบันมีการคิดค้นสร้างสรรค์ลวดลายใหม่ๆ เพื่อให้มีความสวยงาม ทันสมัย และตอบสนองการใช้งาน
เมื่อก่อนก็เป็นแบบธรรมชาติของคนในพื้นบ้าน เขาก็จะทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมาทำอันนี้เป็นอาชีพเสริม คือหลังจากทำไร่ทำนาแล้วมาถักสาน เมื่อก่อนก็จะเป็นสานแบบตะแกรงกระด้งกระโล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระจาดเป็นของคนที่รุ่นเก่าๆทำมา พอมารุ่นพวกป้าเริ่มหาจุดตรงที่ว่าเอาอย่างไงที่มันจะมาขายได้ มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่มัน drop ไปว่าเครื่องจักสานเราขายไม่ได้ ช่วงโควิดขายไม่ได้เลย พอมานี่เราก็จะมาเอาจากอย่างเงี้ยมาสานเป็นหกมุม มันจะเป็นแบบแบบธรรมชาติไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอามาเป็นดัดแปลงทำมาเป็นรูปแบบอื่นๆต่างๆ เป็นชั้นวางของเป็นโต๊ะวางของเป็นที่จัดเบรกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีกะโหลกระแตงกระด้งกระจาดแล้วก็หกเหลี่ยม แล้วก็กระเช้ารูปแบบต่างๆ ก็จะทำได้หลายหลายหลายรูปแบบ แล้วแต่ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมา ก็จะเริ่มไปตัดไม้ที่ในป่ามา เราก็จะเอาไม้มาแล้วเราจะมาตัดให้มันเป็นซอยให้มันเป็นท่อนท่อนท่อนตามจำนวนที่ว่าเราอยากจะได้ขนาดของ รูปแบบตะกร้า ถ้าอย่างหกเหลี่ยมพวกป้าจะใช้เป็นไม้ป้องเดียว คือไม้บง ไม้บงป้องยาวๆเอามาทำเป็นไม้ป้องเดียว แต่ถ้าเป็นกระเช้านี่จะใช้ไม้หลายๆป้องคือไปใช้เป็นท่อนยาวๆ เอามาจักตอกยาวเลยอ่ะ จะเอามาทำมานั่งสาน วิธีสานการเหลามันก็จะต้องถ้าว่าเป็นนั่นก็จะสานเหลาให้เป็นเส้น เส้นตอก แล้วก็จะมาสานเป็นรูปแบบ แล้วก็จะทำขอบ เข้าขอบมัดลวดมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เสร็จให้ถึงจะได้มาเป็นรูปแบบของสิ่งของต่างๆ มันจะใช้ได้หลายอย่างค่ะ อย่างถ้าเป็นพวกคอนโดเนี่ยทำประโยชน์ได้เยอะ พวกตามร้านอาหารก็จะเอาไปไว้ทำเป็นจัดเบรก จัด ตะกร้าผลไม้ พวกอยู่ตามในห้องที่ว่าจัดของพวกกิฟต์ช็อปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หลายๆอย่าง มันจะเป็นรูปแบบหลายอย่าง ถ้าเป็นพวกกระจาดอะไรเงี้ยเขาก็จะไปไว้ใส่พวกผักพวกผลไม้พวกอะไรที่ขายตามตลาดของเราราคาถูก ราคาถูกแล้วราคามันจะเบา แล้วจะเป็นของกลุ่มทำเองกันเองอะไรเงี้ย พอเขารู้ว่าเป็นของกลุ่มนี้ลูกค้าก็จะสั่งมาตอนนี้เริ่มมีขึ้นมาเยอะขึ้นค่ะ แข็งแรง แข็งแรงทนค่ะ ก็ของเราจะอบไม่ให้พวกมอดแมงกินอะไรเงี้ยค่ะ ใช้อบในเตาอบค่ะ สานเสร็จอบ แต่อันนี้คือยังดิบนะ <laughs> ยังไม่ทันได้อบมันจะเป็นลักษณะสีอย่างนี้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าอีกว่าเขาจะสั่งเรามาแบบว่าเอาแบบเข้ม หรือจะเอาแบบไม่ไม่เข้มสีธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบเข้มมันก็จะออกดำๆน้ำตาล ไผ่บง ไผ่ซาง แล้วก็ไม้ไผ่ธรรมชาติเราเนี่ย คือไม้ไผ่ที่มีหนามที่เขาไว้ทำไม้ข้าวหลามอะที่เขาเผาข้าวหลาม ไผ่ไผ่ซางอะคล้ายๆไผ่ธรรมชาตินี่แหละ มันจะเป็นเหมือนกัน แต่มันเขาจะลำเล็กกว่า มันคือความยาวที่ว่าเรามาทำเนี่ย ไผ่บงเราจะเอาทำอย่างนี้ มันจะยาว เราไม่ต้องมีข้อ เราจักง่าย แต่ถ้าว่าเป็นไม้ไผ่ซางมันจะป้องสั้น มันจะเจอตรงข้อเยอะ แต่ตรงบ้านป้าที่เปิดเมื่อก่อนที่อยู่ตรงนู้นเป็นสปก.ของป้าเองมีแค่ไร่เดียวนอกนอกนั้นของพวกน้องๆเขาก็มีเยอะเขาทำไร่กันนะคะนะส่วนที่อยู่ในเป็นพื้นที่บ้านที่อยู่อาศัย พาไปขาย พาไปออกบูธที่ ห้าสิบ ปีที่กรุงเทพ แล้วก็ขายที่ปั๊มน้ำมันปตท ปตทหน้ามทรอันนั้นขายดี ขายดีมาก แล้วก็ได้ลูกค้ามาเยอะมาก มาสอนถ้าพวกทำพวกกระเช้าหวายเทียมจักสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมาการตลาดเราก็มีแล้ว ก็ยังก็ภูมิใจแหละว่าพาเขามาได้เป็นเป็นอย่างนี้ ทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ค่ะ แล้วก็มันจะมีเพจของแม่น้อยเครื่องสานโทรสั่งได้ตลอด ศูนย์ หก ห้า แปด สาม หนึ่ง หก ห้า สี่ ห้า คือถ้าว่าไปแล้วมันจะเข้าไลน์ได้เลยค่ะ
จากใจที่จริงจัง สู่งานจักสานที่จริงใจ งานของป้าน้อยไม่เพียงแค่จักสานไม้ไผ่ให้เป็นของใช้ แต่ยังถักทอชีวิตสร้างรายได้ และหล่อเลี้ยงหัวใจของชุมชนบ้านมาบป่าแฝก ให้เติบโตอย่างมั่นคงและงดงามอย่างยั่งยืน และหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะคะ รับรองได้ค่ะ คุณผู้ชมจะไม่พลาดการรับชมอย่างแน่นอน เพียงแค่คุณติดตามรายการปักหมุดจุดเกษตรนะคะ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมส่งผลงานประกวดสารคดีสั้น ในหัวข้อบัญชีครัวเรือนแก้จน ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สองหมื่น บาท พร้อมใบประกาศนียบัตรจากอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ส่งผลงานได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ Code ถ้าคุณเชื่อว่าบัญชีช่วยเปลี่ยนชีวิตอย่ารอช้า แชร์ไอเดียของคุณเข้ามา เรารออยู่ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ที่ให้เราใช้ในการถ่ายทำรายการวันนี้นะคะทำไทย Craft and Cafe ค่ะ บรรยากาศเรือนไทยริมน้ำบรรยากาศเย็นสบายอาหารอร่อยและเครื่องดื่มสุดยอดมากๆเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ติดตามรับชมปักหมุดจุดเกษตรกันได้ทุกวันอังคาร สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณทางอมรินทร์ สามสิบสี่ เอช ดี ค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.